ชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางคือการมีชีวิตอยู่ ชีวิตคือการเดินทาง ทุกการเดินทางคือเรื่องราวของชีวิต และทุกประสบการณ์มีไว้เพื่อให้เราเติบโตและเรียนรู้ ชีวิตมันสั้น โลกมันกว้าง เติมความมั่นใจให้เต็มร้อย แล้วก้าวออกไป เผชิญกับทุกสิ่งบนโลกกว้าง สิ่งดีๆ มาพร้อมกับการผจญภัยในโลกกว้าง อย่ามัวแต่หาความรู้แค่ในตำรา ให้เงยหน้าขึ้นมามองโลกกว้างบ้าง ทุกคนล้วนกำลังเดินทาง เพียงแต่จุดหมายของเราอาจไม่เหมือนกัน จุดหมายไม่จำเป็นต้องมีที่เดียว การเดินทางก็เช่นกัน เพราะการเดินทางคือการเรียนรู้ ชีวิตเราไม่ใช่ชีวิตใคร ปลายทางจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับเรากำหนดเอง หนึ่งชีวิตอาจไม่ยาวนานพอให้เราเรียนรู้ทุกสิ่งบนโลก แต่หนึ่งชีวิตมาเกินพอให้เราเรียนรู้ใจของตัวเอง ในระหว่างทางก้อนหินก็เปรียบเหมือนอุปสรรค ก้อนเล็กข้ามได้ก็ข้ามไป ก้อนใหญ่อ้อมได้ก็อ้อมไป ก้อนหินหนักแค่ไหน ถ้าเราไม่แบก มันก็ไม่หนัก คำพูดที่ไม่ดี ถ้าเราไม่เก็บมาใส่ใจ ก็ไม่ทุกข์ ชีวิตคือการเดินทางที่มาพร้อมกับปัญหาให้เราแก้ และบทเรียนที่สอนเรา แต่ที่สำคัญคือ เราจะได้สนุกกับทุกๆประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ได้จากการเดินทาง และทุกๆอย่างที่เราได้ประสบ มันจะช่วยหล่อหลอม และทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง ชีวิตคือการเดินทางไปข้างหน้า อย่ามัวโหยหาอดีตที่ยิ่งใหญ่ จนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุข จุดหมายปลายทางของการเดินทางของเรา มันไม่ใช่สถานที่ แต่มันคือสิ่งใหม่ๆ ที่เราได้เรียนรู้ระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะมีคนร่วมเดินทางหรือไม่ก็ตาม ยังไงเราก็ต้องเดินทางต่อไปอยู่ดี ต่อให้เราไม่เคลื่อนย้ายตัวเองไปไหน สิ่งต่างๆก็เคลื่อนไหวผ่านตัวเราไปอยู่ดี ตัวเราคือผู้ลิขิต จงทำมันให้เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุด และจงใช้ชีวิตทุกช่วงเวลาให้คุ้มค่าและมีความหมาย ชีวิตก็เหมือนกับสายน้ำ ต่อให้มีทางตันอย่างไร น้ำก็มีที่ไปได้เสมอ จงทำชีวิตให้เหมือนกับสายน้ำ ต่อให้เจอทางตันแค่ไหน น้ำก็หาทางไปได้อยู่ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไร จงไปต่อเสมอ ชีวิตอยู่ที่เราจะเลือกเดิน จะเดินวนอยู่กับที่เดิมๆ หรือจะเดินไปข้างหน้า การยึดติดกับสัมภาระ ยึดติดมากก็หนักมาก ยึดติดน้อยก็หนักน้อย ไม่ยึดติดก็เบาสบาย แยกให้ออกว่า ใครคือคนที่แค่เดินผ่าน ใครคือคนที่จะเดินไปด้วยกันได้ สำคัญคือ อย่าเดินวน ขอให้เรียนรู้และเติบโตขึ้นทุกวัน คนดีจะอ่อนโยนกับความเกรงใจของเรา คนไม่ดีมักจะหากินกับความเกรงใจของเรา การมองโลกในแง่ดีทำได้ไม่มีผิด แต่อย่าโลกสวยจนเกินไป จงแยกให้ออกว่า ใครเป็นคนดีหรือคนไม่ดี ความสุขอยู่กับตัวเราเอง คุณเลือกได้ บางครั้งความสุขก็พบได้ระหว่างทาง และไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง ไม่เกี่ยวกับจุดหมายปลายทางที่จะไป แต่เป็นเรื่องของการเดินทางระหว่างนั้น เรื่องราวระหว่างทางเป็นสิ่งสำคัญกว่าปลายทาง ไม่มีหนทางแห่งความสุข เพราะความสุขคือหนทาง ความทรงจำคือพื้นฐานของทุกการเดินทาง เป้าหมายคือจากโลกนี้ไปพร้อมกับความทรงจำไม่ใช่ความฝัน